ครับ <coughs> ขอบคุณครับ ต่อไปขอเชิญคุณพริษฐ์ วัชรสินธุครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อความเข้าใจของท่านประธานเพื่อนสมาชิกและก็พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ทางบ้านก็ต้องขออนุญาตเริ่มต้นโดยการชี้แจงนะครับว่าญัตติที่ผมร่วมเสนอในวันนี้กับญัตติที่ท่านชัชวาลเสนอนั้นก็อาจจะเป็นหัวข้อที่ไม่ได้ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเมื่อหัวข้อมันมีความเชื่อมโยงกันนะครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานที่กรุณาอนุญาตให้สองญัตตินี้เนี่ยมีการพิจารณาร่วมกัน ในการอภิปรายเสนอญัตติครับผมขออนุญาตใช้เวลาในการอธิบายหลักการและเหตุผลในการร่วมเสนอญัตติเรื่องการขอให้สภาผู้แทนราษฎรนั้นจัดทำข้อเสนอในการส่งเสริม การมีส่วนร่วมของเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยโดยผมนั้นจะขออนุญาตเป็นผู้อภิปรายเปิดและก็ผู้ร่วมเสนอนะครับคุณฉัตรสุภัทรวณิชก็จะเป็นผู้อภิปรายปิดในอีกทีหนึ่ง ท่านประธานครับในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน รัฐจำเป็นครับที่จะต้องมองและปฏิบัติกับประชาชนทุกคนในฐานะพลเมืองที่มีสิทธิและอำนาจในการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศ โดยหากเราต้องการให้ประชาชนทุกคนนั้นใช้สิทธิพลเมืองดังกล่าวอย่างเต็มที่ เพื่อมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายในการกำหนดอนาคตประเทศเราก็จะเป็นครับที่จะต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมดังกล่าวนั้นตั้งแต่สมัยที่ทุกคนนั้นยังคงเป็นเด็กและเยาวชน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกของเราทุกคนในที่นี้สัมผัสกันได้ว่าเด็กและเยาวชนนั้นได้แสดงความตื่นตัวทางการเมืองและตื่นตัวต่อประเด็นสาธารณะเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ามากที่สุดในรอบหลายปีก็ว่าได้ แต่แม้เยาวชนครับจะได้พยายามสะท้อนความฝันและความต้องการของเขาผ่านช่องทางหรือกลไกต่างๆแค่ไหน ก็ยังมีเยาวชนจำนวนไม่น้อยครับ ที่รู้สึกว่าเสียงของเขานั้นยังไม่ได้ถูกรับฟังหรือคำนึงถึงอย่างเพียงพอในทุกกระบวนการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนก็ดีหรือในสังคมภาพรวมก็ดี จะว่าไปแล้วท่านประธานแม้กระทั่งเหตุการณ์เมื่อวานหรือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวาน ก็อาจจะทำให้เยาวชนจำนวนไม่น้อยครับ ตั้งคำถามว่าอนาคตของเขาในประเทศนี้จะอยู่ภายใต้กรอบทางการเมืองแบบใดอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่มีสุขภาพเช่นใด แต่นั้นท่านประธานหากเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวการรับฟังเพียงเดียวอาจจะไม่เพียงพอครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องเปิดพื้นที่ต่างๆให้เยาวชนนั้นสามารถเข้ามีส่วนร่วมได้มากขึ้น พื้นที่ที่ผมพูดถึงนี้ท่านประธานอาจจะแบ่งออกได้เป็น3ประเภทหลักๆด้วยกัน พื้นที่ประเภทที่1ท่านประธานที่เราควรเปิดคือการปลดล็อกให้เยาวชนนั้นสามารถเข้ามีส่วนร่วมได้ในพื้นที่เดียวกันกับผู้ใหญ่โดยตรง กุญแจดอกสำคัญของเรื่องนี้ท่านประธานคือการปรับเกณฑ์เรื่องอายุขั้นต่ำในการเข้ามีส่วนร่วมทางการเมืองในด้านต่างๆตัวอย่างที่น่าจะชัดเจนที่สุดครับท่านประธานก็คืออายุขั้นต่ำในการลงสมัครรับเลือกตั้งในระดับชาติหรือระดับท้องถิ่น หากเรายึดหลักสากลครับท่านประธานประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั่วโลกก็มักจะมองว่าหากคุณมีอายุมากพอที่จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งคุณก็ถือว่ามีอายุมากพอที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเช่นกัน แต่พอเรามาดูในประเทศไทยครับ พอคุณอายุ 18 คุณมีสิทธิ์ในการลงสมัครในการออกเสียงเลือกตั้งหรือมีสิทธิ์ในการโหวต แต่คุณต้องรออีก 7 ปีครับ จนกระทั่งอายุ 25 คุณถึงจะมีสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ในระดับสภาผู้แทนราษฎรก็ดีหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น แล้วก็ต้องรออีก 10 ปีครับท่านประธานจนคนอายุ 35 ถึงจะมีสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งในฐานะผู้บริหารท้องถิ่น พื้นที่ประเภทที่2ครับท่านประธานที่เราควรเปิดนั่นคือการออกแบบพื้นที่พิเศษสำหรับเยาวชนที่จะเป็นสะพานเชื่อมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นระหว่างเยาวชนกับกลไกทั่วไปทางการเมืองหรือทางนโยบาย จริงอยู่ครับท่านประธานว่าปัจจุบันเราก็มีพื้นที่ดังกล่าวอยู่แล้วมาเกือบ 20 ปีที่มีชื่อว่าสภาเด็กและเยาวชน แต่หากผมจะขออนุญาตยืมคำพูดของนักวิชาการท่านหนึ่งครับที่ได้พยายามรวบรวมความเห็นของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ เขาได้กล่าวไว้ครับ ว่าแม้สภาเด็กและเยาวชนนั้นถูกตั้งขึ้นมาด้วยหลักการว่าเด็กนำผู้ใหญ่หนุน แต่มันก็มีความเสี่ยงครับ ว่าสภาเด็กและเยาวชนในหลายส่วนในวันนี้อาจจะกลายเป็นสภาที่ผู้ใหญ่สั่งและเด็กถูกบีบให้ทำตาม แนวทางในการปฏิรูปสภาเด็กและเยาวชนของท่านประธานให้ตอบโจทย์เยาวชนมากขึ้นก็มีอยู่หลายข้อเสนอด้วยกันผมขออนุญาตยกตัวอย่างสั้นๆแค่3ข้อเสนอ ข้อเสนอที่1ท่านประธานคือการปรับที่มาของสภาเด็กและเยาวชนในแต่ละระดับให้มาจากการเลือกตั้งของเด็กและเยาวชนโดยตรงด้วยการมีส่วนร่วมที่กว้างขวางขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับท่านประธานที่ตอนนี้ทางกทมเองก็ได้มีการเปิดให้มีการเลือกตั้งประธานสภาเด็กและเยาวชนโดยตรงผ่านการเลือกตั้งออนไลน์ซึ่งผมเข้าใจว่าเพิ่งปิดรับสมัครผู้สมัครไปเมื่อวานนี้ การเลือกตั้งออนไลน์แบบนี้แหละครับท่านประธานก็เป็นวิธีที่หลายประเทศนั้นใช้ในการเพิ่มการมีส่วนร่วมของเยาวชนอย่างเช่น Youth Parliament หรือว่าสภาเยาวชนที่สหราชอาณาจักรก็มีการเปิดให้เยาวชนอายุ 11-18 ปีนั้นมีสิทธิ์ในการเลือกตัวแทนของเขาผ่านช่องทางออนไลน์ทุกๆ 2 ปีเป็นต้น ตัวอย่างข้อเสนอที่2ของท่านประธานคือการรับประกันความเป็นอิสระของสภาเยาวชนจากรัฐ วิธีหนึ่งครับที่เราจำเป็นต้องทำคือการวางเกณฑ์หรือพิจารณาเรื่องหน่วยงานที่กำกับดูแลเพื่อให้รัฐนั้นไม่มาแทรกแซงเนื้อหาโครงการที่เยาวชนนั้นคิดค้นหรือปรับ งบประมาณขึ้นลงตามอำเภอใจเพียงเพราะว่าเยาวชนนั้นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลในยุคสมัยนั้นๆส่วนตัวอย่างข้อเสนอที่3ของท่านประธานนั่นคือการเพิ่มอำนาจของสภาเยาวชนในการผลักดันนโยบายที่ต้องไม่ใช่แค่การจัดกิจกรรมครับแต่เป็นอำนาจในการขับเคลื่อนนโยบายผ่านการเชื่อมโยงกับกลไกทางการเมืองในระบบ ไม่ว่าจะเป็นการให้สภาเยาวชนนั้น มีอำนาจในการเสนอร่างกฎหมายมาให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้รับไว้พิจารณาอย่างเช่นที่ประเทศเกาหลีใต้ หรือไม่ว่าจะเป็นครับการให้สภาเยาวชนนั้นมีโควต้าในการตั้งกระทู้ถามหรือเสนอแนะรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีนั้นต้องมาตอบในสภาเยาวชนก็ดีหรือตอบเป็นลายลักษณ์อักษรก็ดีอย่างเช่นที่มาเลเซียหรือเดนมาร์กเป็นต้น ส่วนพื้นที่ประเภทที่3ครับท่านประธานที่เราควรจะเปิดคือการเปิดพื้นที่สถานศึกษาให้นักเรียนและนักศึกษานั้นมามีส่วนร่วมในการออกแบบการศึกษาและกติกาในโรงเรียนมากขึ้น ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศเราจะเป็นอย่างไรความจริงแล้วความเป็นประชาธิปไตยในห้องเรียนเราเนี่ยครับ จะเป็นทั้งกระจกสะท้อนสังคมและตะเกียงนำทางสังคม การส่งเสริมการมีส่วนร่วมและประชาธิปไตยในห้องเรียนก็มีอยู่หลายข้อเสนอด้วยกันครับขออนุญาตยกตัวอย่าง3ข้อเสนอเช่นเคย ตัวอย่างข้อเสนอที่1ครับท่านประธานคือการกำหนดให้คณะกรรมการสถานศึกษาหรือว่า School Board นั้นมีตัวแทนนักเรียนที่มาจากการเลือกตั้งจากนักเรียนโดยตรง กลไกแบบนี้ครับท่านประธานก็จะเป็นหลักประกันที่ดีที่จะทำให้การพิจารณานโยบายต่างๆของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการเรียนการสอน ยันการเลือกอุปกรณ์การเรียนหรือแม้กระทั่งมาตรการการดูแลความปลอดภัยของผู้เรียนนั้นก็จะคำนึงถึงเสียงของนักเรียนที่มีตัวแทนที่นั่งอยู่บนโต๊ะพิจารณาเดียวกันกับทุกๆฝ่ายไม่ใช่เป็นเพียงแค่เสียงที่ดังมาจากนอกห้องประชุม ส่วนตัวอย่างข้อเสนอที่2ท่านประธานคือการทำให้ธรรมนูญนักเรียนและสภานักเรียนนั้นมีความยึดโยงกับนักเรียนมากขึ้น ตัวอย่างที่น่าสนใจครับท่านประธานก็คือที่โรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์ที่เปิดให้นักเรียนนั้นได้มีส่วนร่วมในการเขียนและออกเสียงประชามติรับรองธรรมนูญฉบับแรกของโรงเรียน โดยมีการกำหนดไว้ครับ ให้มีโครงสร้างสภานักเรียนที่แบ่งออกเป็นฝ่ายบริหารและฝ่ายที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลที่ล้วนมาจากการเลือกตั้งของนักเรียนโดยตรงและสามารถถูกลงชื่อถอดถอนโดยนักเรียนได้เช่นกัน ส่วนตัวอย่างข้อเสนอที่3ครับประธานคือการเปิดให้นักเรียนนั้นมีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพการศึกษาที่พวกเขาได้รับ ในระดับหนึ่งเราอาจจะหมายถึงการเปิดให้นักเรียนนั้นมีส่วนร่วมในการประเมินครูเพื่อทำให้เกิดการประเมินแบบรอบทิศหรือแบบ360องศาที่จะทำให้การทำงานของครูนั้นมีความยึดโยงกับผลลัพธ์หรือว่าผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนและความพึงพอใจของนักเรียนมากขึ้นในฐานะผู้รับบริการการศึกษา และอีกระดับหนึ่งครับท่านประธานคือการเปิดให้นักเรียนนั้นได้ประเมินและตรวจสอบโรงเรียนหรือสถานศึกษา ตัวอย่างที่น่าสนใจครับท่านประธานคือโครงการที่มีชื่อว่า Check My School ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับที่เปิดโอกาสให้นักเรียนและประชาชนในพื้นที่นั้น มีเครื่องมือและข้อมูลในการตรวจสอบว่าการให้บริการในโรงเรียนนั้นเป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นหรือไม่ หนังสือเรียนที่เขาได้รับได้คุณภาพหรือไม่ ห้องน้ำที่โรงเรียนสะอาดเพียงพอหรือไม่ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในโรงเรียนนั้นทำงานได้จริงหรือไม่เป็นต้น แต่นอกจากจะเปิด3พื้นที่ประเภทนี้ให้เยาวชนเข้ามีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วอีกภารกิจหนึ่งครับท่านประธานที่เราจำเป็นต้องทำคู่ขนานคือการพยายามปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อช่วยส่งเสริมให้เยาวชนนั้นได้ใช้พื้นที่ดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ประการที่1ครับท่านประธานคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยบ่มเพาะทักษะให้เยาวชนในการผลักดันการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าตรงนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เต็มที่ครับหากเราไม่มีการปฏิรูปการศึกษาและจัดทำหลักสูตรการศึกษาฉบับใหม่ที่เน้นทักษะสมรรถนะ หากเราอยากให้เยาวชนของเราครับคิดค้นนโยบายต่างๆจากการรับฟังความเห็นจากหลายมุมมอง เราก็ควรครับ ที่จะเปลี่ยนวิธีการสอนวิชาประวัติศาสตร์จากการเน้นท่องจำเหตุการณ์มาเป็นการเน้นวิเคราะห์หลักฐานหรือมุมมองทางประวัติศาสตร์ที่บางครั้งอาจจะขัดแย้งกัน หากเราต้องการให้เยาวชนของเรานั้นมีความสามารถในการประสานความร่วมมือกับต่างประเทศได้ในการแก้ไขปัญหาระดับโลกเราก็ควรครับที่จะปรับวิธีการสอนวิชาภาษาอังกฤษที่ไม่ได้เน้นแค่เรื่องของหลักภาษาและไวยากรณ์แต่ให้หันมาเน้นเรื่องของทักษะการใช้ภาษาหรือว่าทักษะการสื่อสารควบคู่ไปด้วย หรือหากเราอยากให้เยาวชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองจริงๆเราก็จำเป็นครับท่านประธานที่ต้องลดจำนวนชั่วโมงเรียนลดภาระการบ้านที่มันหนักเกินไป เพื่อให้เยาวชนของเรานั้นมีเวลามากขึ้นในการได้ทำกิจกรรมที่เขาสนใจและทดลองทำจริงนอกห้องเรียน ส่วนประการที่2ท่านประธานคือการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับเยาวชนในการมีส่วนร่วม ความปลอดภัยนี้ก็ครอบคลุมทั้งความปลอดภัยในมิติของกฎหมายหรือกฎระเบียบที่คุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกและเคารพสิทธิมนุษยชนของเยาวชนทุกคน รวมไปถึงความปลอดภัยในมิติของวัฒนธรรมในห้องเรียนครับ ที่สนับสนุนให้เยาวชนนั้นสามารถตั้งคำถามและแลกเปลี่ยนความเห็นได้อย่างสนิทใจ ส่วนประการที่3ท่านประธานก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ล้อมรอบไปด้วยผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเข้าใจและพร้อมจะวางบทบาทของตนเองเป็นพี่เลี้ยงที่ช่วยสนับสนุนเยาวชนโดยไม่ครอบงำหรือปิดกั้นเยาวชนด้วยความคิด ของตนเอง ท่านประธานครับข้อเสนอทั้งหมดที่ผมได้ อภิปรายในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอในการเปิด3พื้นที่ก็ดีข้อเสนอในการปรับปรุงสภาพแวดล้อม3ประการก็ดีไม่ได้เป็นข้อเสนอที่ผมคิดเองนะครับท่านประธาน แต่เป็นข้อเสนอเบื้องต้นที่ผมได้ มาจากการได้ประชุมหารือร่วมกันในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองร่วมกับทั้งฝ่ายวิชาการภาคประชาสังคมและก็ตัวแทนเยาวชนบางส่วน แต่ผมเชื่อครับท่านประธานว่าเราจะมีข้อเสนอที่ครบถ้วนรอบด้านพร้อมใช้งานมากกว่านี้ หากเราลงแรงลงเวลากันอีกสักนิดนะครับผ่านกลไกของสภาและกลไกของคณะกรรมาธิการเพื่อคุยกับคนให้มากกว่านี้และจัดทำข้อเสนอที่กว้างและลึกกว่านี้ ดังนั้นท่านประธานที่ผมต้องการให้เราดำเนินการเรื่องนี้ด้วยความละเอียดรอบคอบ ก็เพราะผมรู้ครับผมตระหนักดีครับว่าการเพิ่มการมีส่วนร่วมของเยาวชนอย่างมีความหมายอย่างแท้จริงนั้นจะต้องไม่ใช่การทำอะไรกับเยาวชนแบบฉาบฉวย ปรากฏการณ์หนึ่งครับท่านประธานที่ทั่วโลกนั้นเริ่มพูดถึงและก็เริ่มมีข้อกังวลมากขึ้นคือปรากฏการณ์ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า youth washing ปรากฏการณ์นี้ท่านประธานคือปรากฏการณ์ที่รัฐหรือองค์กรต่างๆนั้นอาจจะมีความพยายามในการทำให้สังคมคิดว่าตนเองนั้นให้ความสำคัญกับเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่โดยการชื่นชมโดยการให้รางวัลหรือว่าเชิญพวกเขาไปแสดงความเห็น แต่พอไปถามเยาวชนที่ผ่านกระบวนการเหล่านี้แล้วเขากลับสัมผัสได้หรือเขากลับรู้สึกครับ ว่าองค์กรเหล่านี้ไม่เคยรับฟังจริงๆถึงความต้องการของพวกเขาไม่เคยตั้งใจจริงๆในการแก้ไขปัญหาของพวกเขาและก็ไม่เคยไว้ใจพวกเขาจริงๆในการเข้ามีส่วนร่วมหรืออำนาจในการตัดสินใจ จากนั้นครับท่านประธานผมขอทิ้งท้ายด้วยการบอกว่าข้อเสนอที่ผมอยากเห็นสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เราร่วมกันจัดทำครับเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของเยาวชนอย่างมีความหมายในระบอบประชาธิปไตย ต้องเป็นข้อเสนอที่คำนึงไว้ตลอดเวลาครับ ว่าเสียงของเยาวชนนั้นต้องไม่ใช่แค่เสียงที่ดังแต่ต้องเป็นเสียงที่ถูกรับฟังอย่างจริงจัง บทบาทของเยาวชนนั้นต้องไม่ใช่ไม้ประดับครับแต่ต้องเป็นเจ้าของร่วมกันของประเทศนี้ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศ และท้ายสุดแล้วครับเยาวชนต้องไม่ใช่แค่อนาคตของชาติครับแต่เยาวชนต้องเป็นปัจจุบันของชาติด้วยเช่นกันครับขอบคุณครับท่านประธาน